คลิปนี้ต้องดูรับประกันว่าท่านจะอึ้งเมื่อถึงตอนจบเพราะบิ๊กโจ๊กเปิดเผยด้วยตัวเองว่ามีใบสั่งล้มโจ๊กในขบวนการล้มโจ๊กที่ร่วมกันทำงานเป็นระบบแฝงตัวอยู่ในหน่วยงานต่างๆเริ่มกันตั้งแต่สตช.ยันศาลปกครองสูงสุดฟังเสร็จแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้เพื่อให้สังคมและประชาชนคนไทยทั่วประเทศได้รับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่บิ๊กโจ๊กกำลังเผชิญอยู่ในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม
คือข้อมูลที่ผมได้มาเบื้องหลังนะฮะผมทราบอยู่แล้วว่าคดีผมเนี่ยมันมีการถูกสั่งมามีการล็อบบี้นะครับมีการสั่งให้ทำแบบนั้นแบบนี้แต่ผมก็ไม่มีพยานหลักฐาน นะจนกระทั่งผมมาฟังคลิปนี้แล้วก็ผมก็ต้องกลับเรียนว่าเอ่อ คลิปทั้งหมดนะครับนะเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อได้อะไรได้ผมก็ได้ด้วยนะเพราะอะไรครับเพราะมีมีคนในศาลเนี่ย ส่งให้ผมด้วย เขาก็คงทนไม่ไหวอ่ะนะครับกับกระบวนการอยุติธรรมแบบนี้ นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยถูกกระทำนะอย่างอยุติธรรมตั้งแต่ไหนครับ ตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วท่านเป็นผบตรท่านเป็นรองผบตรอาวุโสอันดับที่สอง ผมเป็นรองผบตรอาวุโสอันดับหนึ่ง ท่านเนี่ย ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะอะไรครับเพราะเวลาท่านให้ผมออกราชการแล้วท่านก็ขยับเป็นอาวุโสหนึ่ง อ่าท่านก็ได้ผลประโยชน์คือเป็นผบตรในเวลาต่อมา เพราะฉะนั้นการออกคำสั่งของท่านเนี่ย ท่านได้ประโยชน์จากการออกคำสั่ง เขาเรียกว่า conflict of interest หรือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างนี้ทำไม่ได้ผมแฉให้ฟังเลยแรงข่าวของผมนะบอกว่า ครั้งแรกผมยื่นคุ้มครองชั่วคราวองค์คณะมีมติห้าต่อศูนย์ บอกว่าคำสั่งไม่ชอบให้คุ้มครองชั่วคราวผมส่งมาที่ประธานแผนกท่านอนุวัฒน์ธาราแสวง ท่านอนุวัฒน์ธาราแสวงซึ่งเป็นเพื่อนผมตายบอกว่าเห็นแย้งคำสั่งชอบ ก็ส่งไปยังประธานศาลปกครองสูงสุด แทนที่ประธานศาลปกครองสูงสุดจะใช้อำนาจตัวเองในการพิจารณาว่า สองคนขัดแย้งกันจะฟังใคร ประธานศาลปกครองสูงสุดเตะเข้าองค์คณะใหญ่เลย นะ อ่า ถ้าองค์คณะใหญ่อ่าองค์คณะใหญ่ก็มีมติบอกว่า นะไม่คุ้มครองชั่วคราว อ่าผมผมเข้าใจได้นะฮะว่า ส่วนใหญ่ศาลปกครองเขาจะไม่คุ้มครองชั่วคราวใครอ่ายกตัวอย่างเช่นผบ.เสรีเตมียเวทพลตำรวจเอกสุวิระสมเมตตาก็ไม่คุ้มครองชั่วคราว แต่สองคนนี้ก็ชนะคดีหมด นะอ่าไปดูอย่างไปดูอย่างผบ.เสรีเตมียเวทนะ ท่านสมัครนะ ปลดท่านออกจากผบตรโดยไม่เป็นธรรมท่านฟ้องท่านชนะคดีแต่ท่านกลับไม่ได้แล้วเพราะว่าอ่าท่านเกษียณแล้ว ท่านจะไปฟ้องท่านสมัครก็ไม่ได้อีกท่านสมัครก็ตายไปแล้ว นะส่วนท่านสุวิระก็ได้กลับ นะอ่าแต่ก็กลับ อ่ากลับไปก็ไม่ได้เป็นผบละเพราะเหลือเวลานิดหน่อยนะฮะอ่านะเพราะศาลพิพากษาท่านสุวิระกลับอ่ะ พอต่อมานะในส่วนของผมถัดมาอีกสามเดือนนะครับอ่าเอ่อพอผมไม่ได้รับการคุ้มครองชั่วคราวผมก็ยื่นใหม่ นะผมก็ยื่นผมผมก็สู้ใหม่เพื่อจะให้ศาลปกครองเนี่ยออกเป็นคำพิพากษานะครับ ปรากฏว่าเป็นเรื่องตลกนะครับ ท่าน ผ่านไปแค่สามเดือน ตุลาการเจ้าของสำนวนคนเดียวเลยนะครับ ที่พิจารณาตอนแรกว่าคำสั่งไม่ชอบ ถัดมาอีกสามเดือนบอกว่าคำสั่งชอบ งงไหมครับเออความจริงแล้ว ตุลาการเจ้าของสำนวนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าในชั้นคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงเอ่อเขาเรียกว่าเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตุลาการเจ้าของสำนวนบอกว่าคำสั่ง เอ่อไม่ชอบ แต่พอผ่านมาอีกสามเดือนพยานหลักฐานมันเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุลาการคนเดียวกันกลับบอกว่าคำสั่งชอบ ผมก็งงมากอ่านะสุดท้ายพอผมมาทราบภายในอีก นะ ว่า ประธานแผนกก็จากคนในศาลนั่นแหละ ประธานแผนก เป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกับผบตรกิจรัตน์
อืม
ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันจริงเหรอ พอไปไล่ดูอ้าวจริงนี่ เป็นเพื่อนเรียนหลักสูตรศาลรัฐธรรมนูญรุ่นเดียวกับผบตรต่าย อ่ะ แล้วไม่ใช่เรียนเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับเรียนในขณะเวลาที่มีคำสั่งที่ผบ.ต่าย ให้ผมออกจากราชการเป็นข่าวใหญ่โตเลย แต่คุณเรียนด้วยกันหนึ่งปีมีปาร์ตี้ทุกสัปดาห์ คุณไม่รู้จักกันบ้างเลยเหรอเป็นไปไม่ได้ ปกติศาลนะครับอย่าว่าแต่เป็นเพื่อนของผู้ต้องหาหรือเป็นเพื่อนผู้ถูกกล่าวหาเป็นเพื่อนผู้ผู้เสียหายก็ยังต้องถอนตัวเลย
อืม
แต่อันนี้เป็นเพื่อนผู้ถูกฟ้องหรือผู้ถูกกล่าวหา นะครับ นะแล้วผมก็ฟ้องคดีบิ๊กต่าย เยอะแยะไปหมด นะครับนะแต่คุณกลับนั่งเฉยไม่ยอมถอนตัว คุณคุณไม่มีจริยธรรมไม่มีมารยาทได้ยังไง นะเออนะครับ แล้วคุณยังนั่งเฉยทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยอมถอนตัวนะใครจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเออกูก็ไม่ถอน นะครับอ่าจนกระทั่งผมยื่นร้องไปนะฮะ พอผมยื่นร้องไปผมร้องไปยังประธานศาลปกครองสูงสุด นะครับว่า ท่านอนุวัฒน์เนี่ยเป็นเพื่อนผบ.ต่ายผิดจริยธรรมข้อหก นะครับของตุลาการศาลปกครอง ประธานศาลปกครองสูงสุดจึงสั่งให้ถอนตัว ถ้าไม่ร้องก็ไม่ถอนนะ
อืม
เอาถามว่าทำไมคุณยอมถอนอ่ะเพราะความจริงมันเปิดเผยมาแล้วไง ว่าคุณคุณจะพิจารณาได้อย่างเป็นธรรมได้ยังไง ถูกไหมครับอ้าววกมาต่อมา พอผมเริ่มกระบวนการพิจารณาคดี นะพอผมเริ่มกระบวนการพิจารณาคดี ปรากฏว่า องค์คณะมีห้าคน ผมก็ไปชี้แจงนะครับ ที่ศาล ด้วยตัวเอง ไปพร้อมทนายความนี่แหละ นะ เออปรากฏว่า ตุลาการเจ้าของสำนวน สรุปข้อเท็จจริงไม่ครบ มีเก้าประเด็น ผมก็พูดต่อหน้าองค์คณะเลยว่าการที่ตุลาการเจ้าของสำนวนผมเนี่ยสรุปข้อเท็จจริงในสำนวนผมไม่ครบถ้วนเก้าประเด็นเนี่ยมันจะเป็นผลทำให้ตุลาการที่เหลือเนี่ย อ่านข้อเท็จจริงไม่ครบ ทำให้ตุลาการที่เหลือเนี่ย ลงความเห็นที่จะออกคำพิพากษาเนี่ย ในทางที่ผม เสียประโยชน์ ปรากฏว่า พอผมพูดแค่นี้ องค์คณะ ตำหนิผมเลยว่าเฮ้ยคุณอย่าพูดเรื่องนี้ อ่ะแทนที่ท่านจะหยุด นะแทนที่ท่านจะหยุดแล้วท่านจะไปบอกว่า ใช่ไหมครับแทนที่ท่านจะหยุดแล้วท่านจะไปบอกว่า เอ๊ะไปตรวจสอบดูก่อน อ่าแทนที่ตุลาการเจ้าของสำนวนจะหยุดการพิจารณาคดีนะครับ แล้วไปตรวจสอบดูก่อนว่าเอ๊ะที่เขามาร้องหาความยุติธรรมมาบอกว่าสรุปสำนวนข้อเท็จจริงไม่ครบเนี่ยจริงหรือเปล่า กลับไม่ทำเฉยพิจารณาคดีต่ออ่ะ ผมก็ไม่ว่าอะไรพอรุ่งขึ้น ผมก็ทำยื่นหนังสือร้องอีก นี่ความยุติธรรมมันได้มาจากการต่อสู้จริงๆนะครับ ผมต้องเรียกว่า ตรงกับที่ผมคิด แล้วเศร้าใจ นะ เอ่อท่านเชื่อไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมถูกให้ออกเนี่ย ผมก็ตั้งใจนะผมก็ไปเรียนหลักสูตรศาลปกครองนะท่านเชื่อไหม ผมไปเรียนหลักสูตรศาลปกครองนะที่ศาลปกครองเนี่ย จนกระทั่งพอ เสียค่าใช้จ่ายไปแปดหมื่นนะ จนกระทั่ง พอผมมองว่าศาลปกครองไม่ให้ความยุติธรรมผมท่านเชื่อไหมผมไม่เรียนต่อเลย แล้วเพื่อนในรุ่นจะให้ผมเป็นประธานรุ่นด้วยนี่หลักสูตรนี้กำลังเรียนอยู่ทุกวันนี้เขาเรียกว่าหลักสูตรศาลปกครองสูงสุด เอ่อเรียนกฎหมายปกครองล้วนๆเลยเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ที่ศาลปกครอง ผม เอ่อเพื่อนโทรมาบอกจะให้ผมมาเป็นประธานรุ่นผมไม่เอา เอ่อแล้วผมไม่เรียนต่อเลยแต่ผมไม่บอกเหตุผลเพื่อน เพราะผมผมเอือมละอา นะครับ คือศาลปกครองเนี่ยนะครับคืออย่างนี้นะครับผมต้องกลับเรียนว่าผม ผมเอ่อ ผมเข้าใจได้เลยว่าทำไมคดีผมเนี่ย มันถึงเอ่อ มีการล็อบบี้มีการคือคือข้อมูลที่ผมได้มาเบื้องหลังนะฮะผมทราบอยู่แล้วว่าคดีผมเนี่ยมันมีการถูกสั่งมามีการล็อบบี้นะครับมีการสั่งให้ทำแบบนั้นแบบนี้แต่ผมก็ไม่มีพยานหลักฐาน นะจนกระทั่งผมมาฟังคลิปนี้แล้วก็ผมก็ต้องกลับเรียนว่าเอ่อ คลิปทั้งหมดนะครับนะเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อได้อะไรได้ผมก็ได้ด้วยนะเพราะอะไรครับเพราะมีมีคนในศาลเนี่ย ส่งให้ผมด้วย เขาก็คงทนไม่ไหวอ่ะนะครับกับกระบวนการอยุติธรรมแบบนี้ นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยถูกกระทำนะอย่างอยุติธรรมตั้งแต่ไหนครับ ตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว นะครับท่านจะเห็นนะครับมีการออกหมายจับผมมีการเอ่อ เอ่อค้นบ้านผมค้นบ้านผมก็ไม่เจออะไรเลย นะครับแล้วค้นตอนค้นบ้านผมก็ปกปิดด้วย ไปปกปิดศาลว่า ไม่ใช่บ้านผมอ้าวท่านดูต่อนะครับไปขอมัดออกหมายจับลูกน้องผมแปดคนมีนายพล มีผู้กำกับรองผู้กำกับ ท่านเชื่อไหมครับว่า ไปยื่นต่อศาลว่ายังไงครับ ลูกน้องผมแปดคนเนี่ยไปยื่นต่อศาลว่าเออ เช่นพลตรีนำเกียรติบอกว่านายนำเกียรติอาชีพรับจ้าง ไปโกหกศาล เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นนายพลเป็นพันเอกศาลต้องไม่ออกหมายจับศาลจะมาบอกว่า เออให้ไปออกหมายเรียกก่อน เพราะว่าเขามีหลักแหล่งมีหน้าที่การงาน ก็ไปหลอกศาลอีก นะครับอันนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ และอีกข้อสำคัญคือ ไปขอหมายจับผิดศาลไปขอศาลอาญากรุงเทพใต้ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยเขาต้องไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริตกลาง แต่ถ้าไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริตกลางเนี่ยเอ่อจะต้องระบุยศเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยอ่าจะต้องระบุยศแล้วครั้งแรกครั้งแรกเลยศาลจะไม่ออกหมายจับศาลจะออกหมายเรียกให้ก่อน อ่านะศาลจะไปบอกว่าคุณไปออกหมายเรียกสิก็เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนอ่าแต่อันนี้ต้องการให้เป็นข่าวดูรุนแรงใหญ่โตเพื่อจะเล่นงานมาถึงผมให้ได้นะครับก็เลยไปยื่น เอ่อขอหมายจับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งไม่ใช่ศาล ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องข้าราชการ อ่าเพราะฉะนั้นไปยื่นแล้วระบุอะไรครับนาย นายกนายขออาชีพรับจ้างเขามีอาชีพตำรวจไปบอกอาชีพรับจ้าง ศาลก็ ก็ไม่มีระบบตรวจสอบนะครับไม่ก็ไม่ได้ว่าศาลแต่ศาลก็ต้องเชื่อตาม พนักงานสอบสวน อย่างนี้เรียกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยไปหลอกศาล เหมือนกันนะครับไปขอหมายจับผม ก็ไปขอหมายจับที่ศาลอาญากลาง นะครับแล้วก็ไปบอกศาลอีกว่า ศาลถามด้วยว่า สุรเชษฐ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าที่รัฐไหมเขาเป็น เอ่อเจ้าที่รัฐไหม เพราะอะไรครับถ้าเป็นเจ้าที่รัฐต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริต ไปบอกอีกว่าสุรเชษฐ์เนี่ยไม่ใช่เจ้าที่รัฐแต่ผมก็งงว่าผมไม่ใช่เจ้าที่รัฐตรงไหนก็ผมเป็นรองผบตรมีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนปราบปรามผู้กระทำความผิด แต่ศาลก็บันทึกเอาไว้ศาลก็กันตัวว่า ถ้าเกิดคุณถูกฟ้องคุณก็ถูกฟ้องคนเดียวนะเพราะว่าศาลก็ถามคุณแล้วว่าในเมื่อคุณยืนยันศาลก็ออกหมายจับให้นี่โกหกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอ่ะ พอเสร็จแล้วพอออกหมายจับผมเป็นเรื่องใหญ่โต นะครับทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตก็รีบตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงผม และให้ผมออกเลยในวันที่สิบแปดวันเดียวกันเลยนะครับ นะ ทีนี้ไปดูอาจารย์จรัญ ภักดีนากุลพูดเมื่อคืนนะอาจารย์จรัญก็บอกว่าเมื่อคุณตั้งกรรมการสอบสวนเขาเนี่ย เอ่อเหตุผลที่ผบตรคือโอเคเรื่องอาญาแยกไปนะครับเรื่องวินัยแยกมาอันนี้พอตั้งกรรมการแล้วเอาผมออกเนี่ยนะเป็นเรื่องของวินัยละ ก็ไปบอกอีกว่านะ เหตุที่ให้ผมออกเนี่ยเพราะการสอบสวนนั้นจะล่าช้า อ้าว ผมก็เลยแย้งไปว่า คุณรู้ที่คุณเป็นผบตรเนี่ย คุณตั้งกรรมการสอบสวนวันเดียวที่คุณมีคำสั่งให้ออกอ่ะ แล้วกรรมการสอบสวนเขายังไม่ได้เริ่มสอบสวนเลยคุณจะรู้ได้ไงว่าการสอบสวนมันล่าช้า จะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วกรรมการสอบสวนเขาจะไม่ได้ขอ ทำรายงานขอขยายเวลาเลย
อืม
อันนี้อันนี้ข้อข้อสองนะครับ ซึ่งมันมันมันพูดภาษาชาวบ้านแบบชัดเจนอ่ะ แต่ประเด็นหนึ่งที่รีบให้ผมออกเพราะอะไรครับเพราะว่าอยากเป็นผบตร นะ พอต่อมานะครับนะอีกประเด็นหนึ่ง ไปดูที่ท่านอาจารย์จรัญพูดหรือว่าอาจารย์ทั่งทองพูดก็ได้ ตัวผมเนี่ยอยู่สำนักนายก ผู้บังคับบัญชาผมคือนายกผบตรเนี่ยถ้าไปดูในพรบตำรวจมาตราหกสิบสามเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าผบตรเนี่ยมีเอ่อเขาเขียนไว้ชัดเจนในมาตราหกสิบสามวรรคสองผบตรเป็นผู้บัญชาเฉพาะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยมาช่วยราชการที่สำนักนายกผมออกมานอกรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว แล้วนายกก็มอบหมายงานให้ผมให้ผมขึ้นตรงต่อปลัดสำนักนายกพร้อมกับผบตศักดิ์ เพราะนั้นผบตรเนี่ยไม่ใช่ผู้บัญชาผมณเวลานั้น ไม่สามารถออกคำสั่งใดๆกับผมได้เลย นะครับอันนี้ประเด็นที่สอง ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับนะ ก็คือว่าการออกคำสั่งให้ผมออกเนี่ยนะครับเมื่อตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงผมแล้ว นะ ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบวงเล็บสี่เขาบอกว่า เอ่อจะต้องฟังความเห็นของคณะกรรมการสอบสวน ท่านบอกว่าการสอบสวนจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วหรือว่าผมอยู่และเสียหายต่อราชการ ผมถามว่าท่านผบตรเนี่ย ท่านเอาหลักฐานจากไหนอ่ะ เพราะในเมื่อกรรมการสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้เริ่มสอบสวนเลยท่านจะรู้ได้ยังไงว่าผมเสียหายว่าผมอยู่แล้วทำให้องค์กรเสียหายหรือผมเข้าไปลักขโมยสำนวน หรือผมเข้าไปแทรกแซงการสอบสวน หรือว่าท่านจะรู้ได้ไงว่าการสอบสวนมันจะไม่แล้วเสร็จเลยเพราะท่านไม่ใช่คนสอบ ถูกไหมครับนะ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน คดีผมจับเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่ายร้อยสามสิบล้านเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ นะ มีการออกหมายจับดำเนินคดีวันนี้ผู้การรองผู้การผู้กำกับทุกคน ไม่มีใครถูกออกสักคน ยังเป็นผู้การสบายเฉิบ นะครับ
ค่ะ
นะแต่ผมนี่นะครับเป็นคนเดียวที่ถูกออก แต่ถ้าถามว่าผมถือผมเหลืออายุราชการแค่ปีเดียวสองปีไม่มีปัญหา
อืม
นะครับแล้วสำคัญยิ่งไปกว่านั้น ท่านผบตรเนี่ยไม่มีอำนาจเลยนะครับไม่มีฐานอำนาจมาให้ผมออกแล้วต่อมาเนี่ยครับ ท่านเป็นผบตรท่านเป็นรองผบตรอาวุโสอันดับที่สอง ผมเป็นรองผบตรอาวุโสอันดับหนึ่ง ท่านเนี่ย ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะอะไรครับเพราะเวลาท่านให้ผมออกราชการแล้วท่านก็ขยับเป็นอาวุโสหนึ่ง อ่าท่านก็ได้ผลประโยชน์คือเป็นผบตรในเวลาต่อมา เพราะนั้นการออกคำสั่งของท่านเนี่ย ท่านได้ประโยชน์จากการออกคำสั่ง เขาเรียกว่า conflict of interest หรือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างนี้ทำไม่ได้ เอาแล้วถามว่าต้องให้ใครออกคำสั่งต้องนายกรัฐมนตรีเป็นคนออกคำสั่งครับ
อืม
เพราะว่านายกรัฐมนตรีตามมาตราหก ของพรบตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรีคือผู้บัญชา โดยตรงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะฉะนั้นผบตรก็อยู่ใต้นายกรัฐมนตรี แล้วอีกอย่างนะครับไม่มีกฎหมายข้อไหนให้อำนาจเลยนะครับว่าให้ผบตรออกคำสั่ง ข้ามหน่วยงานได้ ไม่มีกฎหมายข้อไหนให้อำนาจขณะที่ผมอยู่สำนักนายกผบตรออกคำสั่ง ข้ามไปถึงสำนักนายกให้ผมออกราชการ ผมเปรียบเทียบง่ายๆสมมติว่าผมอยู่กระทรวงคมนาคมอยู่ๆอธิบดีกรมทางหลวงมาออกคำสั่งให้ผมเอ่อโทษโทษผมอยู่กรมป่าไม้อยู่ๆอธิบดีกรมทางหลวงมาออกคำสั่งให้ผมออกราชการทำได้ยังไงเขาเรียกออกคำสั่งข้ามหน่วยงานมันมันไม่สามารถทำได้ไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้และผมถามคำเดียวว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับนะวันนี้ผมยื่นร้องไปยื่นฟ้องไปทั้งหมดหกเจ็ดประเด็น ไม่ได้พิจารณาผมสักประเด็นหนึ่งยกเลย นะครับยกทันที ผมเข้าใจได้เพราะว่าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเป็นตำรวจครึ่งหนึ่งอ่าต่อมานะครับ กฤษฎีกานะครับ กฤษฎีกาก็มีคำวินิจฉัยมาจากที่นายกเศรษฐาส่งไปหารือว่า คำสั่งที่ผบตรกิจรัฐออกเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบอ่าแต่แทนที่ผบตรกิจรัฐจะเอามาแก้ไขคำสั่งให้มันถูกต้อง กลับเอาเรื่องไปหารือในที่ประชุมของอนุกตรกฎหมาย
อืม
แล้วอนุกตรกฎหมายอยู่ใต้ใครครับอยู่ใต้ผบตร อนุกตรกฎหมายก็เป็นตำรวจทั้งหมดเลย ก็บอกว่าคำสั่งนั้นชอบ เพราะจะเอาอนุกตรกฎหมายไปหักคณะกรรมการกฤษฎีกา มันไปหักได้ยังไงครับคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาเป็นใครเขาเป็นที่ปรึกษารัฐบาล